สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาพบกับแมวลายอีกเช่นเคยนะคะมาสรุปเลขฮานอยเลขกำลังวันนะคะ ก่อนจะเข้าไปรับชมนะคะแมวลายก็ฝากคุณผู้ชมนะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง นะคะก็ฝากเตือนคุณผู้ชมนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคุณผู้ชม ผลวิเคราะห์ก็มีผิดพลาดได้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนนะคะ เมื่อวานเลขเรา ก็ไม่แมทช์กันนะคะแต่เลขเรามา เอ่อ เลขวิ่งรูดนะคะเลขวิ่งรูด มาบางช่องก็มาบนล่างเลยนะคะมาบนล่างมาหลายรอบเลยนะคะคุณผู้ชม ก็ยินดีกับคุณผู้ชมที่ติดตามเลขวิ่งรูดด้วยนะคะ ส่วนเลข ลาวพัฒนาก็ยินดีด้วยนะคะส่วนเลขไทยก็มาแต่ แค่เลขวิ่งรูดนะคะ ก็ยินดีกับคุณผู้ชมที่ติดตามทุกช่องทางลงทุนนะคะมาตาม เลขวันนี้เลยนะคะสอง สาม เจ็ด สี่ ห้านะคะ สอง สาม เจ็ด สี่ ห้านะคะคุณผู้ชมสำหรับเลขวันนี้นะคะ เลขเบิ้ลสอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ดนะคะ สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ดเลขเบิ้ลในตารางนะคะ เลขเด่นวันนี้นะคะเลขสี่เลขห้าเลขห้ากับเลขสี่ สี่ ห้า ห้า สี่ เราก็มาสรุปเลขสามตัวนะคะ เลขสามตัวมีสิบชุดนะคะ สอง สาม สี่ สี่ สาม สอง สอง สาม ห้า ห้า สาม สอง นะคะ สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง สอง สี่ ห้า ห้า สี่ สอง นะคะ สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า สอง นะคะ คุณผู้ชม สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สาม นะคะ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า สาม สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ ก็ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับเลขสามตัวนะคะ วันนี้ก็ขอให้เลขเรามานะคะ ขอให้เลขเรา มาให้คุณผู้ชมถูกรางวัลไปด้วยกันนะคะ เราก็มาสรุปเลขต่อเลยนะคะสำหรับเลขสองตัว ก่อนจะเข้าไปสรุปนะคะ แมวลายก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม คลิปของแมวลายนะคะ แล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ก็มาสรุปต่อที่เลขสองตัวชุดแรกนะคะ สอง สาม สาม สอง สอง สี่ สี่ สอง นะคะ คุณผู้ชม แมวลายขอเน้น สอง สาม สาม สอง นะคะ เลขทุกตัวมีโอกาสที่จะมานะคุณผู้ชม แต่แมวลายก็จับไปตามที่น่าจะเป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบเลข ที่แมวลายจับก็สามารถจับได้เลยนะคะ สอง ห้า ห้า สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง นะคะ แมวลายขอเน้น สอง เจ็ด เจ็ด สอง นะคะ คุณผู้ชม ถ้าแมวลายวิเคราะห์ถูกต้องนะคะ เลขทุกตัวมีโอกาสที่จะมานะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบเลขที่แมวลายจับนะคะ ก็ติดตามรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ คุณผู้ชม สามสี่สี่สาม สามห้าห้าสาม นะคะ แมวลายขอเน้น สามสี่สี่สาม สามห้าห้าสาม นะคะ ชุดถัดไปเลยนะคะ สามเจ็ดเจ็ดสาม สี่ห้าห้าสี่ นะคะ แมวลายขอเน้นชุดนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม ชุดสุดท้ายนะคะ แมวลายขอเน้น ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ คุณผู้ชม ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ ก็มาสรุปชุดงบน้อยนะคะ ทั้งหมดก็มี สี่ ชุดนะคะ เลขวิ่งรูด สิบเก้า ประตู เลขฮานอยเฉพาะกิจเมื่อวานก็มาวิ่งรูดบนล่างเลยนะคะ คุณผู้ชม วันนี้ สาม กับ ห้า นะคะ คุณผู้ชมคะ ฮานอยพิเศษ สอง กับ สาม สาม นะคะ เมื่อวานก็มาบนล่างเลยนะคะ วิ่งรูดฮานอยพิเศษก็มาบนล่าง ฮานอยปกติวันนี้ สี่ กับ ห้า นะคะ ฮานอยปกติเมื่อวานวิ่งรูดไม่มานะคะ คุณผู้ชม สำหรับฮานอย วี ไอ พี นะคะ สาม กับ เจ็ด นะคะ คุณผู้ชม เมื่อวานก็มาวิ่งรูดบนนะคะ วิ่งรูดบนเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับเลขฮานอยทั้งหมดนะคะ แมวลายก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ คุณผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคุณผู้ชม ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ แมวลายขอบพระคุณมากเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านที่เข้ามารับชมคลิปของแมวลายนะคะ โชคดีร่ำรวยไปด้วยกัน มาพบกับแมวลายใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ